มา ก็สวัสดีครับอยู่กับช่อง Pomnonna Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตกับ เจ้ารถหาเงินผมนะครับแกรนฟิลาโน่ ก็ไม่ได้อัปเดตคลิปมานานเหมือนกันนะครับประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้นะเพราะว่าด้วยอะไรต่างๆมันยุ่งหน่อยก็เลยไม่ได้ทำคลิป มาอัปเดตช่องก็เลย มีโอกาสว่างพอดีวันนี้ก็เลยมาทำคลิปดู ก็โอเคครับก็หลังจากไปซ่อมมานะครับโดยอาการโดยรวมเนี่ย ไฟตรงนี้นะมันจะไม่ขึ้นแล้วครับเขาตัดยอด เขาตัดระบบให้แล้วครับผมไป ซ่อมช่างศูนย์ ของยามาฮ่ามานะครับ รถ นี่ เนี่ยก็สตาร์ทได้นะครับ ก็สตาร์ทได้ ก็คือสตาร์ทได้ไฟ สีเหลืองตรงนี้เนี่ย มันไม่มีแล้วเพราะว่าช่างเขาแก้จุดหนึ่งแล้วนะครับ ซ่อมจุดหนึ่งก็จะมาเจออีกปัญหาจุดหนึ่ง ซึ่งผมยังไม่ แน่ชัดว่าปัญหานี้มันจะจบหรือเปล่าแต่ตอนนี้คือช่างแก้ไขเรียบร้อยเกี่ยวกับ เรื่องของลิ้นเร่ง ผมก็ไม่รู้ว่าศัพท์เขาเรียกว่ายังไงแต่เอาเป็นว่าโอเคแล้วณตอนนี้นะครับรถณตอนนี้คือใช้ได้แล้ว แล้วก็ นี่ ก็อันนี้ใบเสร็จล่าสุดนะครับก็คือปัญหาของผมเจอทีแรกก็คือเรื่องของ ผมปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งทีนี้ก็เลยผ่าเครื่องเลยแต่อาการมันไม่จบ คือมันลามไปทั่วเลยครับคือผมใช้คุ้มครับ ก็ปัญหาแรกที่ผมเจอคือน้ำมันเครื่องแห้งต้องเปลี่ยน ชุด วาล์วอะไรก็สับอะไรก็ไม่รู้ของช่างครับยอมเสียเงินไปก้อนแรกอันนี้เป็นก้อนที่สองที่ผมเสียนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของไฟที่มันแจ้งเตือนผมปรากฏว่า มันเป็นเกี่ยวกับระบบลิ้นเร่ง ลูกสูบชุดเรือนเร่งลูกลิ้นเร่งครับเนี่ย อันนี้ราคา เบ็ดเสร็จอันนี้ผมมัดจำไปแล้ว 1,500 มันก็ 2,000 โดยประมาณ อันนี้ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สามผมไม่รู้ผมจะไปร้านซ่อมอีกหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามีเวลานะ เอารถมาเช็ค เขาเรียกว่าอะไรรอบเดินเบาของรถเพราะว่า โดยปกติเนี่ยรถออโต้เนี่ยเวลาสตาร์ท เนี่ยมันจะดับเลยเห็นไหมครับมันจะดับโดยปกติรถออโต้เนี่ยเวลาสตาร์ทมันจะมีรอบเดินเบาของมันครับคือมันจะเร่ง ไปด้วยของมันเอง นี่ปกตินะครับ นี่แล้วมันก็จะดับ แต่ว่าของผมเนี่ยมันรอบเร่งเดินเบามันไม่มีแล้ว ก็ถ้ามีเวลาช่างบอกให้มาเช็ค รอบเดินเบาแล้วก็ระบบหัวฉีด รู้สึกว่าช่างจะบอกหัวฉีดเริ่มเสื่อมแล้ว ก็ ไม่แน่เหมือนกันนะครับผมอาจจะเปลี่ยนรถเลยแต่ว่าขอเวลาอีกสัก2 ปี เดี๋ยวจะเก็บตังค์ซื้อรถรุ่นใหม่ขึ้นมา ตอนนี้เลขไมล์ก็ประมาณเกือบ 80,000 กิโลรถ3 ปี เนี่ย ก็คลิปนี้ มาอัปเดตครับเกี่ยวกับรถใช้งานประจำวัน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรวบรวมทั้งหมดปัญหาที่มันเกิดกับเจ้า รถออโต้ครับก็น่าจะสรุปไกลๆได้แล้วว่าน่าจะ ถ้ารถเอาไปใช้งาน เต็มสมรรถนะเนี่ยควรเน้นรถระบบ โซ่ดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ได้มองจากภายนอกได้ครับ แต่รถ ออโต้ดีอย่างหนึ่งก็คือมันสบายอย่างหนึ่งคือมีหน้าที่บิดคันเร่งอย่างเดียวแต่ว่าข้อเสียคือเราไม่รู้ ปัญหาที่แท้จริงของมันนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณครับ